ทางลง มันไปไหนอยู่โอ้รถเที่ยวจนอันนี้แล้ว พอรถเที่ยวว่าซั่น ขันยังเขาเนาะ จักฮู้จักดอกเห็ดบ่ฮู้จักหาวจักมา เตรียมก็บ่เอามา
เอามาอยู่ได้
เออ
เห็นดอก
จักฮู้จักดอกเห็ดบ่จัก ไม่กี่แก้วหลายยังก็เคยเบิดแต่
มันหมองอื่นไข่เคียงมันบ่แก่แล้ว
มื้อนี้ครับ หาหลายอยากหาเห็ดเห็นเขาหาได้พามาหาเห็ดเผาะ ดอกเห็ดเผาะจะเป็นจังไดจักปลาเห็ดเผาะเป็นจังไดบ่ฮู้จักครับแต่ว่าสิมา นี่เขามาหอดไม้เขาแล้วจักสิมีบ่มี ว่าปีบางหันมันเคยมีนะเขามาหาเมืองครับ ปีบางหันมันเคยเกิดอยู่นี่ อยู่ไสน้อได้สองดอก ขี้คุยเห็นน้อ มันบาดเห็นสองดอกแล้วว่าซั่น
โอ้ยนั่นคือโอ้เกิดกำลังเกิด
หาดองๆครับ
อ่านอยู่บ่ดี
ที่มันเฮ็ดอิหยัง
นี่
แม่นๆอยู่บ่เฮ็ดพออยู่บ่นี่
แม่น นี่มันอันนั้นก็มีนี่เห็นบ่
เลยขวดมึงที่เหรอ
นี่มันเฒ่าเบิดล่ะ
ดอกเฒ่าเบิดแล้วว่าซั่น เห็นบ่โอ้แนวเคลียร์ก็คือสิได้กินบ่เนาะ
นี่ นี่มันเป็นอันนี้แล้วโอ้จะมันเกิดแต่ยามใด
เคลียร์มึงสิล่ะ
เออเคลียร์อยู่
เป็นมุดดงมุดดินอยู่นะ โอ้
จังสิบ่
แนวเคลียร์ก็ เป็นตาได้กินพอโล
<laughs> อยากมาสิ แม่นอยู่
นี่ดิ ดอกเถาๆมันนี่ นี่เคลียร์มึงดอกเถาๆนี่เพื่อนอยู่นำหมู่นี่
แม่นบ่อันนี้แม่น
ดีดี
บ่แม่น
แม่นแล้วนี่ดอกเถามัน
เออดอกเถามันน่ะเห็นแต่ดอกเถามันน่ะเจ้า เอาดอกนุ่มมันไหม
ดอกนมมันอยู่จังได๋ไผสิไปจัก
เห็นอยู่นี่ละสองดอก
เอออยู่นำกันหั่นน่ะหามึง แต่เห็นอยู่ใส่มันหันสองดอก เออขวดหามันก็ไถทมหมดเลย
ก็ยังวะพ่อบ่มาไถ
แต่บ่ได้ไอเดียบ่จ้ะ นี่เคยให้พอก็บ่จัก เขียนมันงดด้วยน่ะอยู่มือนั่น โอ้ จะได้กินหวานบ่เนาะ
<laughs>
ว่านี่
ได้อยู่แม่หาไปอยู่ มันอยู่ลูก
มาม่วนซื่อๆดอกบ่ได้กล้ามาหาดอกนี่ จักอยู่ไสสิมี
เอาเราก็ต้ องอันที่ดินมันฟูออกก่อนตะเนาะ
มันว่าอยู่นี่มันเคยมีว่าซั่น
ละว่าบ่ มันก็สิมีบ่จ๊ะ
ปีหันมันเกิดอยู่นี่เลย
ละว่าบ่ เขาบ่ได้เผาเด้มันสิมีอยู่บ่
มีเบิดหั่นแหละ
นี่ดอก นี่มันแตะเอามันอันนี้เบิดแล้วมันแก่เบิดแล้วเอานี่เอาให้เบิ่งนี่เอา นี่ นี่ นี่
มีแต่ห้อยมันแก่พุ่นนะ
เจ้ามันลักเกิดแต่ยามใดนี่ ดอกมันใหญ่หนึ่ง
โอ้บานเบิดอะ เคลียร์มึงเพื่อนพอดอกน้อยๆอยู่กับมันหมู่นี่
พูดละโอ้ยบ่
พุ่นน่ะ
นี่
ร่องรอยมันแม่นจักแม่นบ่แม่นเด้อนี่ผมก็บ่จัก
แมนแมนนี่
เห็ดเพาะ
แมนเบิดเลยนี่
เอาเบิดบานเบิดพุ่นน่ะ เคลียร์มึงดิเพื่อนมี
ที่รถต่อไปนี่ ก็มันเขาขึ้นหลัง
เหลือ เฒ่าเบิดแล้วพุ่นน่ะ
เฮ้ย บานเบิด
โอ้แต่เสียดาย
เนาะ จักมันลักออกแต่ยามใดพุ่นล่ะ
ถ้ามาไถนาก็บ่พอแน่เนาะ
จังว่า เขาบ่ได้สนใจนี่แหละ นี่ข้างนี้ก็มีนี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย เฒ่าเบิดอ่ะ นี่
มันอยู่นำจั่งใดซั้น
นี่ แม่นเบิดนี่
โอ้แม่นเบิดตัวนี้แม่นทางมันเฮ็ด
เฮ็ดเพาะนี่ล่ะนี่เห็นบ่
จักแม่นบ่แม่น
ที่บ่แม่นจังได๋เฮ็ดเพาะหนัง
เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนขวดเมืองเพื่อมันอยู่นำใต้ดิน
โอ้ บ่แล้วพูดล่ะ มันไปเบิดแล้วเฮ้ย
เฮารู้จั่งใดว่าดอกอ่อนสิจั่งใดบาดนี้
มันก็สิ
มันสิโผล่ดินขึ้นมาบ่
เดะดินมันสิแตกนี่ มันอันนี้เบิดแล้วนี่เห็นบ่
โอ้เห็นแต่ร่องรอยครับ มันจะดอกเขาเบิดแล้ว พุ่นล่ะ ดอกขาวแตกทิ่มเบิดพุ่นล่ะโอ้เต็มคันแท้หนึ่ง
ที่มันเกิดยามเดี๋ยวต้องรอฝนตกอีกทีหนึ่ง
มันเข้ามาโศกกับเบิดเดี๋ยวบ่จักอันนี้เหลือขี้เข้าบ่จักนี่
นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่ แกเบิดนี่ เห็นบ่ นี่ แม่นเบิดนี่ เฒ่าเบิดแล้ว โอ้ย เห็นบ่ ได้อยู่ ได้ดอกเฒ่ามัน หลายอยู่เด้
ใส่ดินแตกๆแนวใดมันจั่งสิอยู่
ที่มันลักเกิดได้ยามได้แล้ว โอ้ตาย ดินจังสิละมันอยู่ดี
จักไผหาเห็นบอกผมเด้อ สิบอกผมแหน่ไผหาเห็นน่ะ จักเป็นแนวใด บ่รู้จัก
ที่นี่หมู่หนึ่งแต่ว่าเฒ่าเบิด
คำว่าดินแตกเป็นแนวใดบุ แตกเคิบๆนี่บ่
แต่ผู้คุณ เห็นดอกมันก็เห็นหมู่มันเหรอ
โอ้ยบ่เห็นแล้วดอกหนึ่ง หาได้ดอกน้อยเจ้าเห็นเจ้าคือบ่เบิ่งหมู่มันซั่น
แต่มันว่ามี
งานต่อไปครับ จักมันเฮ็ดอิหยังอะสวอยู่กลางทงกลางน่ะ
เฮ็ดบักหลายนึงเนาะ
ยังบ่จัก
โอ้จักลักเกิดแต่ยามใด
แต่มันมีดอกเฒ่าเลยเด้แต่มันต้องมีดอกหนุ่ม เคยหนุ่มมาก่อนมันก็เฒ่าทีมแล้วนะ เป็นทรงเป็นเสือไปรอบหน้า
เบิ่งเบิ่งเขาสิขวดให้เบิ่ง
ขวดมึงเฒ่าขวดมึงเอาเพื่อนมีมันอยู่เลยกว่านั้นบ่จัก
บ่แล้วมันก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะนะ คืออันเมื่อกี้นะเห็นบ่ค่อยสิเห็นอยู่แต่ว่ามันเฒ่าเบิด มันมีมันก็สิเฒ่าเบิด เฒ่าเบิด
นี่ดิ
ได้อยู่แต่ว่าเฒ่า
นี่ขวดมึงเฒ่าเพื่อนอยู่นำมื้อนี้
นี่ได้อีกหน่อยนึงนี่ เฒ่าเฒ่าบ่
เอาเบิด ขวดมึงขวดมึง เดี๋ยวไหน
นี่ได้อยู่นี่ เฒ่า <laughs> แสนเดียวข้ามน้ำข้ามทะเลมา มันสิอยู่จังซี่ล่ะนี่
นี่นี่
เฒ่าอยู่บ่เฒ่า
เฒ่าเบิด
โอ้ยเสียดายเนาะ
โคโดเคเดอยู่ มีแต่ดอกเฒ่า
แต่มันเกิดแต่ยามใดเพิ่นนั่นว่า มันบ่ทันได้ออกบ่ทันได้ออกเพิ่นว่า
นี่เกิดแต่ฝนแรกผมบ่จักได้จอมันเฒ่าได้ปานนี้ ยังละกัด
ยามอกเพิ่นก็ยาสั่งเพิ่นก็บ่มาหน้าเพิ่นเนาะ
บ่มาแล้ว
สองอันนั้นเอาไปใส่
คุณนะมีแต่ดอกเถาครับคุณนะ ดอกเถาบานเนี่ยเบิดพุ่นนะมาบ่ทันการครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้จักน้อยนะอู้ ดงป่าบักใหญ่พุ่นนะ มีแต่ดอกเถาๆไหม ถ้ามาท่านมันอู้ขึ้นสิได้เมื่อ เป็นบักหลายโลเด้อครับ จักผม จักแมนดอกมันบ่แมนเด้อ ถ้าผมคิดว่าน่าจะแมนอยู่ เห็ดพอเถานะ นี่ เห็นบ่นี่ ก็บ่มี พวกที่ยังบ่เฒ่าบ่ นี่นำนี่ เอา นี่ พุ่นล่ะ เต็มหนึ่ง มันจะดอกเฒ่าๆโอ้ ผลดินขึ้นมาบานทิมเบิดพุ่นนะ พุ่นนะครับ หากินแนวนี่บ่เป็นจักเทื่อเด้ บ่เคยมาเทื่อ <laughs> เคลียร์ๆไปซั่นล่ะครับ เพื่อพอมันจะดอกเฒ่าๆพุ่นน่ะ เต็มหนึ่ง ถ้ามาแบบท่านการนี่จักหน้อยนี่ สิได้หลายอยู่เด้ คือว่าผมอาจสิมีอยู่แต่ผมหาบ่เป็นนะ เคลียร์ไปเลย เพื่อถือกัน มันต้องอยู่ลึกกว่านี้บ่วะ จะขุดลงลึกกว่านี้บ่ครับ อาจจะต้องขุดลงลึกกว่านี้เด้ หรือเปล่า สาใจผมบ่เคยหาเทื่อเด้อผมยังไปทันเด้อ ไปเรื่อยๆหมุนดงหมุนป่า ไป เขาว่าถ้าเกิดว่า เฮ็ดเพาะเกิดดินสิแตกว่าซั่น เนี่ยบ่เห็นแล้วฝนตกข้ามใส่ กบห้อยดินเบิดล่ะ มีแต่สิ เฒ่าขึ้นมาเป็นหาที่บาดนี่ เฮ็ดเพาะ จะควรหายังล่ะหาไปมั่วๆบางคนบ่เคยหา <laughs> ยาวเลยครับ ใช่บ่ สุดเสียบอยู่ไสบ่พุ่นน่ะ หาอยู่หม่องเก่าหม่องเพิ่นเห็นว่าหั่นนี่ครับ สองดอก ก็ย่างหาไปเรื่อย เพื่อพ้อ นี่ มีแต่ดอกเฒ่าๆ นี่ ดอกที่เฒ่าแล้วนะ ย่างไปเรื่อยๆครับ ป่าเขาลำเนาไพร เพื่อพ้อเพื่อมี เพราะว่าดินมันสิแตกๆคนว่า จักดินแตกบ่แตกเป็นแนวใดก็บ่จัก <laughs> ผมบ่เคยหาเนาะ แต่ย่างไปเรื่อยๆครับ จักต้นอิหยังแหน่กินได้กินได้แน่บ่ได้แน่อยู่นี่ มันก็สิบ่พอเฮ็ดอันอื่นแน่บ่ ครับ หาบ่เป็น บ่ได้ดอกการว่าหาเฮ็ดบ่ได้ว่าสิหาง่ายๆเด้ บ่ได้ว่าไผมาแล้วก็สิพ้อนะ ขนาดเราบ่ได้เข้าป่าเด้นี่ เราอยู่ที่โล่งแจ้ง ยังหายากปานนี้ อยู่พุ่นมีแต่ดอกเถาคือกันเฮ้ เต็มหนึ่งทั้งพุ่น ป่าเป็นป่าอยู่ ปีหัน เหี่ยวติล่ะ นี่ครับ ได้แล้วกำหน่อยหนึง มันพอขีดดอกนี่ เดี๋ยวพ่อ เครื่องขีดปู จะเจ็บปัญหามาได้ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้ก่อน จะใส่ถุงใส่เพิ่นใส่บุ เก็บทิ้งไว้ แต่ละน้อยหนึ่งร่วมกัน ไปครับเฮา หายางไปน้ำคู่ขั้นให้หน้านี่แหละ เพราะว่า ปีของหานี่มันเคยเกิด เคยมีนั่นจังสีนะ จักอันเดินแตกกูแตกจักขวดไปซะละ จักอะไรคือดินแตกกูแตกขวดไปหมดหัวครับเพื่อพ่อเพื่อถือ เพื่อฟุก จะห้อยดอกเขามันแตก โผล่ดินขึ้นมานะ จะได้เห็นดินแตกบ่แตกแล้ว ขวดไปเพื่อถือได้แม่วะ เฮียปุกลักปุกแรกขึ้นมา จะหาแนวได้ละโอ้ ยามไปซื้อเพิ่นก็จะต่อเพิ่นหลายเด้อเพิ่นจะหาได้แต่ละดอก ยากลำบากคัก นะมันจะห้อยเฮ็ดเฒ่า สีบ่กินถึงในว่าหัวกะโหลกขี้เหร่ขึ้นมา ไปใส่ตาดีๆแน่มึงผูกกับผมไปเด้อ เพื่อพอ ใส่บุ เห็นบ่ <laughs> เห็นกันบ่ มกโหลขี้เหร่ขึ้นมาคือเขาว่าเลยครับ ยามเขาจะเอามาหาว่าโอ้ห้อยดินแตกๆสิโครขี้เหร่ขึ้นมาอยู่ตัว เห็นหัวเห็ดอยู่ว่าซั่น โอ้ สำหรับผมหาบ่เห็นง่ายแล้ว จักมาหาเห็ดหรือมาหาจมให้ฟัง งานเขาว่า ถ้าเผาไฟเดี๋ยว เห็ดเพาะมักสิเกิด ดินที่เขาเผาไฟนะ เดี๋ยวพอ สรุปแล้วครับที่มา บ่เป็นอย่างที่คิดครับ เป็นอย่างที่คิดไว้เนาะ คิดไว้ว่าสิมีหลายว่าคิดได้ว่ามันสิมีหลายๆดอกที่ปีบางหัน ปีนี้บ่มีครับเนาะ ผิดคาดผิดคาด มา ย่างจนรอบทงแล้วบ่มีครับ ผิดแผนครับผิดแผนแผนสิบ่เหมาะกับอาชีพแบบนี้ <laughs> ไปครับไป สรุปแล้วเลย ซ้ำนี่แหละครับนี่กระเจาะหนึ่ง ของเศร้าหน่วย ของเศร้าหน่วยนี่แหละ ว่าครับขนาดมากแค่นี้เด้แป๊บๆหนึ่งเหือแตกเหือแตน โอ้หอนคัก หาว่าฝนตกเท่าใหม่ๆเด้นี่ เก็บเห็ดเพาะคลิปนี้ บรอดครับบรอด บ่มานครับบ่มานครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า นี่ บ่ได้เฮ็ดก็เอา บักอิหยังวุ บักอิหยังก็
หน่วยพักเมก
กินได้อยู่บ่
กินได้ มันถือฝนมันบ่หวาน
เป็นรสชาติเป็นรสชาติจังได
ถือฝนมันบ่หวาน